สวัสดีค่ะ มาพบกับ Pitha อีกแล้วนะ วันนี้มาแบบอีสานอีสานจ้า วันนี้มากินข้าวนำกันเนอะ เราจะมาจกข้าวเหนียว วันนี้จกข้าวเหนียวเราหนึ่งกระติบอย่างใหญ่ กับน้ำพริก น้ำพริกปลายั่วๆ จ้า มีมะเขือมะระที่สวนของเราเนาะ นี่ค่ะ มะเขือมะระที่สวนของเรา นี่ยอดมะระจ้า อันนี้เป็นผักของฝรั่ง คล้ายๆ ผักเม็ดทานตะวงตะวันนั่นนะ แล้วก็มีผักสะเดาด้วยนะจ้า เราเอามาจากเมืองไทย 3 ปีที่แล้ว ยังกินไม่หมดเจ้า ต้องประหยัดประหยัด มา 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 มากินข้าวด้วยกันกับจกข้าวเหนียวเจ้า วันนี้จกข้าวเหนียว วันนี้เราจะจกข้าวเหนียวค่ะ โอ้ย ร้อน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  หิวข้าว ร้อนท้อง หิวข้าว เพิ่งกลับมาจากที่ทำงานจ้า น้ำพริกยั่วๆ นะคะ พี่น้องเจ้าขา กินกับผักเนาะ ผัก มากินมะระที่สวนเรา นี่ค่ะมะระ คำใหญ่ๆ ไปเลย นี่เป็นผ้าขาวม้านะคะ เรามีสองผืนพี่น้อง ผักอะไรไม่รู้ น้อยมากเลยเนี่ย เรามียอดมะระด้วย นี่ก็มะระที่สวน มะเขือที่สวน มันใกล้เข้าหน้าหนาวแล้วแหละ มะระมันไม่ค่อยออกลูกแล้ว ปีนี้ได้กินมะระเยอะมากเลยพี่น้องเจ้าขา ปีแรกที่ปลูกมะระมา 3 ปี ก้างปลา ปลานิลฝรั่งจ้า ปลานิลสวีเดนจ้า น้ำพริกปลานิลสวีเดน ผักสะเดา มะระขี้นก น้ำพริกปลานะ ปลานิลนะ ปลานิลฝรั่ง มันคล้ายๆปลานิลไทยนี่แหละ แต่มันคนละแบบกันนะพี่น้อง มันต้องแต่งตัวเยอะๆแบบนี้ พี่น้องจะได้จำได้ง่ายๆนะพี่น้องเนาะ <coughs> ถ้าพี่ตาไม่แต่งตัวเยอะแบบนี้ก็คนก็จำไม่ค่อยได้ ต้องแต่งแบบนี้ ใน YouTube ของเรา ขม ซดกับน้ำพริกแซ่บเวอร์ มะเขือที่สวนน่ากินมากอ่ะ ปีนี้ปลูกมะเขือ5ต้น ได้กินมะเขือแค่4ลูก มันติดดอกแล้วมันร่วงพี่น้อง แต่ปีนี้ยอมแพ้มะระได้กินเยอะมาก 3 ปี หัดปลูกมะระ3 ปีเพิ่งจะได้กินปีนี้ แซ่บจริงๆ ข้าวจะแข็งหน่อยพี่น้อง อร่อยมากน้ำพริกปลา ไม่ได้ทำกินนานแล้วหลายเดือนแล้ว หลายเดือนที่แล้ว เป็นปีมั้งเนี่ย ส่วนมากจะกินแต่หมูย่าง เดี๋ยววันไหนจะทำคลิปหมูย่างสักคลิปกัน มันจะเข้าหน้าหนาวแล้วแหละ อากาศ ดอกมันร่วงหมดพี่น้อง ผักสะเดาของเรา ใส่ไว้ในตู้แข็งนานเกินมันเลย เป็นน้ำแข็งอ่ะมันเป็นน้ำแข็งแล้วก็มาละลายก็มันก็จะร่วง มันจะหก ข้าวเหนียวติดมือ สงสัยไม่ได้ทาน้ำมันหมู ตอนเป็นเด็ก แม่จะบอกว่า ถ้ามือลูบผมหรือว่าทาน้ำมันเนาะ ก็คือ น้ำมูกจะไหล เอามือลูบผมหรือว่าทาน้ำมันนะตอนเวลากินข้าวเหนียวเนาะ ข้าวเหนียวบ้านนอกก็แข็งแข็งสมัยก่อน สมัยก่อนเวลาไปเกี่ยวข้าวเนี่ย ต้นมันสูงมากเลย อุ๊ย จักระเดดำ วันนี้ทำน้ำพริกอย่างเดียวพี่น้องไม่ได้ทำอะไรมากๆมายๆ อร่อย โนมาก ข้าวเหนียวปั้นไม่ค่อยติดมือ แซ่บเวอร์ สวยเลย ข้าวเหนียวแข็งไปนิดหนึ่ง แล้วกันนั้นเจ๊แต่เมื่อวานแล้วนะ พอแช่เสร็จแล้วก็เอาเข้าตู้เย็นไง มันนึ่งตอนเลิกงาน อร่อยมากเลยสะเดา อืม อืม เก็บขอบซะหน่อย เห็นซีดๆแบบนี้เผ็ดนะพี่น้อง เผ็ดมากเลย พี่น้องเจ้าขา กินน้ำก่อน ติดคอ พี่น้องเจ้าขา คลิปนี้ก็ Pitha Sweden ก็ขอลาไปก่อนเพียงเท่านี้นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า ช่วยติดตาม Pitha Sweden ด้วยนะคะ ถ้าใครผ่านไปผ่านมาก็ขอให้ทุกคนมีความสุขและอย่าเจ็บไข้ได้ป่วยนะคะ ดูแลสุขภาพตัวเองด้วย ช่วงนี้ช่วงหน้าหนาวเข้ามาแล้วค่ะ ขอบคุณมากค่ะ